เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า RPG Turn Based PC Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ 7 Days to Die ในวันที่ 59 กันแล้วนะคะ เรากำลังจะครบ 30 วันอีกแล้วล่ะค่ะ ก็จะทำให้เท่ากับว่าน้ำเล่นเกมนี้มาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วยังไงล่ะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ที่เราอยู่ด้วยกันมาจนครบ 2 เดือนเลยนะคะ เอาละค่ะ แต่ก่อนจะไปไหนนะคะ น้ำว่าน้ำต้องดูแลสวนบ้างค่ะ นี่ว่าจะทำนะคะ แต่ไม่อยากทำให้ลำบากใจ คือค้าง quest นะมันไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ค้างคาใจว่าทำไมเขาถึงไม่คบกับน้ำเนี่ย <laughs> ก็ยังคาใจอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ เฮ้ คือน้ำเคยเล่นนอกรอบค่ะ แล้วก็ Wasteland เนี่ย โดยเฉพาะเขตเมืองนะคะ สร้างป้อมตั้งเอาไว้ค่ะ น้ำเอากระสุนปืนไปย้ำเลยนะคะ กระสุน 9 มม พกไป 2,000 นัดเลยค่ะ 2,000 นัดเลยนะคะ ปรากฏว่า ทุกๆ 5 นาทีค่ะ ซอมบี้มาบุกค่ะ อันนั้นเล่นแบบ 40 นาทีนะ ถ้าจะไม่ผิดค่ะ มาตลอดมาตลอดเลยค่ะ แล้วไม่ได้มาแบบตัว 2 ตัวนะคะ มาแบบ 10-20 ตัวเลยค่ะ คือแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆต้องคอยยิงต้องคอยยิงค่ะ แล้วบางทีนะคะ ไม่มีซอมบี้มาใช่ไหมคะ มองไปด้านหน้าเห็นซอมบี้เดินไปเดินมาอยู่ยิงใส่เลยค่ะ ซอมบี้วิ่งมาอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้คือข้อดีของเขตเมืองนะคะทำให้มันสามารถปั๊ม EXP ได้เรื่อยๆเลยค่ะ น้ำอ่ะต้องออกเลยค่ะ อ๋อ ป้อมแตกเหรอคะ เปล่าค่ะ กระสุนหมดค่ะ คืออยู่อย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรค่ะ อยู่ในป้อมอ่ะแล้วก็ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตลอดทั้งวัน อันนั้นคือไม่ใช่วันที่ 7 นะคะ แล้วก็เป็นตอนกลางวันด้วยค่ะ คือยิงซอมบี้วนไปวนมาอยู่แบบนี้ค่ะ จนกระสุนหมดนะคะ จนคิดในใจนะคะว่า ถ้าเราไม่สามารถผลิตกระสุนได้จำนวนมากๆเป็นหมื่นๆนัดเนี่ย อย่าเพิ่งมาละกัน นั่นเลยเป็นเหตุผลนั่นแหละค่ะว่าทำไมน้ำถึงอยากจะทำกระสุนโดยใช้ตัว Workbench Complex เยอะๆค่ะ แล้วก็กระสุนแบบไหนมันคุ้มค่าที่สุดในการคราฟนั่นเองค่ะ ก็เหตุผลมันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนั่นแหละค่ะนะ ก็ลองคิดดูแล้วกันค่ะว่าซอมบี้เยอะขนาดนั้นใช้กระสุนปืนแบบว่าเป็นพันๆนัดต่อ1สัปดาห์เงี้ยค่ะ เฉพาะแบบว่าช่วงเวลาปกติที่เราปั๊มเลเวลอะค่ะ ยังไม่รวมแบบว่าสถานการณ์อย่างเช่นวันที่ 7 อีกนะคะ ถ้าเกิดไปอยู่ที่นั่นนะคะ ซอมบี้จะเยอะขนาดไหนอะค่ะเนาะ180 บวกกับ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย คือน้ำ up skill มาใหม่อะค่ะ ต้องขอเทียบเคียงแป๊บหนึ่งนะ อันนี้315แล้วกันค่ะ มาเง้นหน่อยค่ะ เง้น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  ตอนนี้ก็คือน้ำขับออกมาจากเขตเมืองนะคะ ของ Wasteland Apocalypse เนี่ย มาเป็นพื้นที่โซน หมู่บ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ แปลว่าแบบนี้น้ำมองว่าน่าจะใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน เป็นหมู่บ้านมันมีไอ้กล่องเลเวล2เลเวล3อยู่ก็จริงค่ะ ไม่แต่ว่าซอมบี้ที่เกิดพื้นที่โดยรอบมันน้อยไปหน่อยค่ะนะ คืออยากได้เขตแบบเมื่อกี้ละค่ะเห็นไหมคะ คือน้ำยิงปืนแป๊บเดียวเนี่ยมากันหมดเลยอะค่ะ ยิ่งเป็นเมือง ใหญ่ยิ่งดีค่ะ
I've got a bad feeling about.
ก็เป็นเมืองโรงงานอีกแล้วนะคะนะ ถ้าเป็นแถวนี้315ค่ะ
Master, we are not alone.
โอ้ก็มีเท่าที่มีเนี่ยแหละค่ะเนาะ ถ้าซอมบี้ไม่ชุกชุมอย่างที่คิดเนี่ยอาจจะต้องลด tier ลงมานะคะ คือได้ของ drop น้อยลงอะแต่อย่างน้อยคือได้ EXP มากขึ้นนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้น้ำต้องชั่งน้ำหนักแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องยอมลดนะคะ ก็คือว่าไม่งั้น EXP มันได้น้อยไปหน่อยอะค่ะ คงจะเหลือไม่กี่ทางเลือกค่ะ ก็คือว่าไปหาเมืองใหม่ ตรงนี้น้ำก็เคยไปดูเลยนะคะ มันไม่ใช่เขตโรงงานอะไรใหญ่โตค่ะ มันเป็นแค่หมู่บ้านจัดสรรนะคะ มาเสียเที่ยวสินะ เอาแบบนี้ดีกว่าไหมคะ น้ำจะขอลองแบบว่าขับมอไซค์ไปแถวโซนนี้ค่ะ ก็คือว่าขับไปตามถนนเล็กๆพวกนี้ค่ะนะ ก็อย่างน้อยมันมีแบบว่าอาคารขนาดใหญ่อยู่อะค่ะ น้ำก็หวังไว้เหมือนกันค่ะ ว่าอาจจะมีถนนเชื่อมไปสักทางหนึ่งเพื่อไปหาเขาเรียกว่าอะไรอะคะ เพื่อไปหาเมืองอีกเมืองหนึ่งที่น้ำอาจจะยังไม่เคยหาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เสียดายเหมือนกันนะคะ เพราะว่า buff บวก looting ตั้ง60อะค่ะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซอมบี้มาน้อยโอกาสจะได้ drop เหลืองมันก็น้อยไปด้วยไงคะ นั่นแหละค่ะ คือมันแลกกันนะคะ ถ้าบอกว่าก็มาทุกๆ7วันก็ได้นี่ คือน้ำเป็นไปได้ก็อยากแบบว่าเป็นที่อยู่อาศัยถาวรไปในตัวด้วยไงคะ คือจะได้ไม่ต้องมีบ้านหลายหลัง supply หลายหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ คือถ้าเป็นเขตหมู่บ้านแล้วมันเป็นกล่อง supply แบบเลเวลสูงๆเนี่ย โอกาสที่จะได้ของดีก็น่าจะได้เยอะหรือเปล่าอ่ะ ก็มันก็ใช่แล้วก็ไม่ใช่นะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นเขตแบบประมาณว่าเป็นเขตหมู่บ้านนะคะ คือถ้าเทียบกันแล้วอะยังไงซอมบี้ก็เกิดน้อยกว่า อ๋อ มาทะลุกับทะเลทรายค่ะ ตอนนี้น้ำได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าต้องยอมตัดใจอะค่ะ ให้ยอมเสีย 60 ยอมเสีย 60 หน่วย loot stage ไปเลยค่ะ จะมาอยู่ที่เขตหิมะแทนนะคะ เพราะว่านั่นเป็นพื้นที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดที่น้ำหาได้ แล้วก็ loot stage ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ เน้น EXP ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไอเทมเนี่ยถึงแม้จะขาดบ้าง recipe จะไม่ครบบ้าง แต่ว่าถ้าหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้สักวันละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น EXP อะค่ะ ยิ่งเล่นไปนานๆนะคะ มันก็จะหลอดบวมไปเรื่อยๆ ใช้แต้มมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะ ได้ข้อสรุปแล้วค่ะ เล่ม3อ๋อเอ้ยจริงด้วยค่ะ ขาดเล่ม3ค่ะ ได้ครบแล้วค่ะ Wasteland เล่ม3จริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้หาสมบัติแบบเต็มที่แล้วนะคะ ขับเข้าไปในดงต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ เราไม่ชนอะไรด้วยดีใจจังเลยค่ะ นี่จอดบนหลังคาเลยดีกว่าไหมเอ้ยน้ำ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 ลืมไปเลยค่ะว่า เราวางหนามไว้เองนี่ แม่เป็นคนขี้ลืมนะเราเนี่ย ก็คือน้ำอยากรู้ค่ะว่าสมมติว่าเราทำลายอาคารนะคะ แล้วอาคารที่เราทำลายไปนะคะ มันจะยังนับหรือเปล่าคะว่า loot state ของมันเนี่ยเท่าเดิมเสมอค่ะ เช่นเข้าใจใช่ไหมคะว่า เวลาที่คุณผู้ชมไปสร้างบ้านทับเนี่ยแล้วไปรับ quest จาก NPC เนี่ย NPC จะสร้างบ้านมาทับ แล้วก็เขียนข้อมูลเนี่ยทับข้อมูลที่คุณผู้ชมเคยวางบล็อกวางกล่องอะไรหายหมดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ น้ำก็เลยอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมติว่าน้ำทำลายอาคารนั้นทั้งหลังอะค่ะ เราจะมี loot state ที่มันเท่าเดิมหรือมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าค่ะ ประมาณว่ามันกลายเป็นที่ดินเปล่าๆแต่ว่าค่า loot state ยังสูงเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่าการทดสอบในพื้นที่แถวๆบ้านเรานี่แหละค่ะ ไม่งั้นนะคะ คือเราจะได้ไม่เสียเวลาฟรีด้วย เวลาที่เราไปจนถึงเมืองใหญ่แล้วอะค่ะ แล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่า โอเค เข้าใจคอนเซปต์ก็คืออยากจะรู้ว่าถ้าเราจะสร้างบ้านทับที่เดิมที่เคยเป็น dungeon เนี่ย เราจะได้ของดีหรือเปล่าเนี่ย แต่แล้วเราจะเคลียร์พื้นที่ยังไงอะคะ125นะคะ ระยะขว้างระเบิดก็เท่านี้แล้วค่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วก็เอาปืนลูกซองค่ะ ยิงทำลายฐานด้านล่างค่ะ จริงๆเอาลูกซองนะว่าเป่าเร็วกว่านะคะนะ รื้อถอนค่ะรื้อถอนค่ะ นะว่าถ้าเป็นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช้กระสุนปืนธรรมดาดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะยิงเสาให้ทลายไปเลยค่ะ โอ้ย ก็คือทำลาย foundation นี้ทั้งหมดทิ้งค่ะ ตอนนี้ก็คือขุดลงนาพื้นทั้งหมดนะคะ <laughs> คุณผู้ชมก็ถามเหมือนกันนะคะว่า <laughs> ทุ่มทุนไปไหมเนี่ย ก็เราอยากรู้เราก็ต้องลองสิคะถูกไหมล่ะ ถ้าอยู่ด้านในเนี่ยอาคารจะถล่ม ทับลงมาไหมเนี่ย ต้องเข้ามาพังเสาด้านในอีกค่ะ เดี๋ยวอาคารถล่มค่ะ โอ้ย เกือบไปแล้วนะคะเนี่ย เกือบได้กลายเป็นน้ำเติม ED ไปแล้วไหมคะเนี่ย โอ้ยซอมบี้สตรีมเมอร์คะ รำคาญแล้วค่ะหาตัวไม่เจอโอเคค่ะอาคารข้างหลังเริ่มถล่มแล้วค่ะโอ้โห อาคารเริ่มสะเทือนแล้วค่ะ โอ้โหอำนาจของ shotgun ค่ะอู้มันโหดอย่างนี้นี่เองค่ะ โอเค ค่ะอาคารเริ่มไม่ไหว อยู่ไหนคะสตรีมเมอร์ นี่ค่ะเรียกพวกเหรอคะ โอเคค่ะอาคารเริ่มทลายแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้โห โลไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะถล่ม กลายเป็นกองดินแล้วค่ะ โอเคค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มพังเป็นทอดๆแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห นี่ <laughs> ภารกิจรื้อถอนเหรอคะเนี่ย โอ้โห ดูสิคะ ทลายหมดเลยค่ะ
Master, we are not alone.
ตอนนี้หยิบอะไรได้ก็ยิงไปก่อนค่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่ากำลังง่วนอยู่กับการรื้อถอนนะคะนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> ก็กลายเป็น อาคารเละเทะแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำลงขึ้นมาดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อยากรู้เหมือนกันค่ะ อัตราการ drop อยู่ที่ 125 เหมือนเดิมค่ะ อาจจะยังถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าปัญหาหลักในการรื้อถอนเนี่ย ก็คือเรื่องของการโดนกวนนี่แหละค่ะ พวกซอมบี้ติดกันเต็มเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวน้ำลองเคลียร์ซากดูนะคะ ระเบิดของน้ำที่น้ำเอามานะคะ ไม่แรงเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำไม่ได้อัพ skill Demolition นะคะ ก็เลยทำให้ damage ที่ทำกับบล็อกอาจจะไม่แรงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเอาลูกซองยิงยังจะแรงกว่าเลยค่ะ ทั้งสองอันเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่น้ำไม่ได้อัพ skill เหมือนกันนะคะ แปลว่าถ้าเป็นอาคารคอนกรีตเดาได้ใช่ไหมคะว่าน้ำจะทำยังไง น้ำก็คงจะต้องใช้อุปกรณ์ขุดนั่นแหละค่ะ ขุดทำลายฐานด้านล่างนะคะ เพื่อจะทำให้มันเป็นอาคารอยู่ค่ะ แต่ว่าน้ำคงไม่ทำขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ายังไงก็จำเป็นที่ต้องมีอาคารโครงครอบไว้อยู่ดีค่ะนะ แต่ถ้ามันไม่มีมันก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้แบบว่าสู้กับซอมบี้ได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็เวลามันมาบุกก็บุกได้ทุกทิศทางค่ะ ไม่ใช่ว่ามันไปติดตามกำแพงคอนกรีตอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ขอดูเลยค่ะ 125 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราเดินออกมาล่ะคะ ที่ถนนนะคะ นี่ค่ะจะเป็น 116 นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วการที่อาคารจะโดนทำลายหรือไม่โดนทำลายก็ยังมีค่าเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ วงเล็บมันดีเหรอคะเนี่ย <laughs> คอนเทนต์ทำลายล้างชัดๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการดูคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะคะ episode ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเขตหิมะกันเลยค่ะ แล้วเราจะไปทำอย่างนี้กันค่ะ แต่จะต้องเป็นพื้นที่ที่มั่นใจนะคะว่าซอมบี้เยอะจริงๆด้วย นี่แหละค่ะ ก็คือว่าประมาณที่เรากำลัง renovate บ้านก็เห็นใช่ไหมคะว่าซอมบี้มาบุกเยอะมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่น้ำอยากได้ค่ะ ก็คือว่ามีซอมบี้มาคอยทำให้เราเก็บเลเวลมาได้เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แต่กว่าจะทำถึงขั้นนั้นได้น้ำอาจจะต้อง ออกแบบบ้านให้เหมาะสมด้วยค่ะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ทำลายฐานหรือทำลายอาคารทั้งหลังนะคะ อาจจะทำให้เราเสียเวลาโดยที่มันเปล่าประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ